เริ่มกันที่เรื่องของการส่งร่างของนายทหารกล้ากลับไปที่บ้านเกิดนะครับในวันนี้ครับทหารรวมทั้งญาติๆนะครับมีการร่วมกันทำพิธีนำร่างของ3ทหารกล้านะครับที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนั้นกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับ ทหารจากมณฑลทหารบกที่33กองพลทหารราบที่7และกรมรบพิเศษที่5ได้ทำพิธีส่งร่างของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ3วันก่อนกลับภูมิลำเนานะครับ โดยร้อยเอกสุทันอ่องเมืองจะเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก จ่าสิบเอกศักดิ์ชัยดาทาโสนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามเตี้ยอำเภอหัวรอ ตำบลหัวรอครับที่อำเภอเมืองพิษณุโลก จ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานครับเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังทองวรารามครับที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกโดยทั้งหมดนั้นก็มีทหารกองกิตยศญาติพี่น้องมารับศพกลับภูมิลำเนาบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ ขณะที่ร้อยโทนวพัฒน์มณีโชติญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ส่วนพลตรีนพพรเรือนจันทร์บำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขอนตาลครับที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิมนะครับ ทั้งนี้ทางด้านของนางกันนิการ เรือนจันทร์ภรรยาของ
ทั้งนี้นะคะนางกันนิกาเรือนจันทร์ภรรยาของพลตรีนพพรได้เดินทางมาร่วมส่งร่างของนายทหารทั้ง3นายแล้วก็ได้กล่าวให้กำลังใจกับญาติๆของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็เล่าว่าช่วงที่สามีได้โทรศัพท์เข้ามาก่อนเฮลิคอปเตอร์จะตกอีกด้วยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทางภรรยานั้นเปิดเผยออกมาแล้วก็เปิดเผยว่าทุกๆครั้งก่อนที่พลตรีนพพรจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะก็จะโทรมาบอกทุกๆครั้งค่ะ